OLFA CK-2 OLFA CK-2 นะครับ ตัวนี้เป็นมีด Craft Knife นะครับ หรือว่าเป็น Bush Craft Knife ซึ่งก็บางคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับ บางคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็นเลยนะครับ ซึ่งผมซื้อมาจากหลายแหล่งนะครับ จาก B ทู เอส นะครับ ซื้อจากร้านอุปกรณ์ช่าง หรือว่าแม้แต่ Home Pro นะครับ Home Pro ก็มีขาย Office Mate นะครับ หรือว่า Office Depot เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมีด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าเกิดใครจะหาซื้อมีดพวกนี้นะครับ นอกจากใน Shopee Lazada นะครับ หรือใน eBay นะครับ ก็จะมีขายอยู่ใน Home Pro ด้วยนะครับ แล้วก็พวก B ทู เอส บางสาขานะจะมีนะครับ Office Mate อะไรพวกนี้น่าจะมีด้วยนะครับ แต่ก็มันจะอยู่แผนกมีดนะครับ แผนกพวกสิ่วอะไรพวกนั้นนะครับใน Home Pro ไปดูได้ ราคาจำหน่ายของมีดตัวนี้นะครับ เท่าที่ผมถามเซลล์ Home Pro เนี่ยเขาบอกเขาจะเลิกเลิกนำเข้าแล้วก็เลิกขายแล้วนะครับ แต่ว่าที่อื่นยังเป็นยังเป็นตัวแทนยังมีขายอยู่นะครับ ไม่ได้เลิกผลิตนะยังยังผลิตขายอยู่นะครับ มีดตัวนี้ก็อยู่ราคาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าบาทนะครับ จนถึงถ้าจำไม่ผิดประมาณเกือบ สองร้อย นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อะไรประมาณนั้นนะครับ ใบมีดก็จะเป็น stainless steel แล้วตัวก็เป็น stainless steel ด้วยนะครับ นี่คือข้อดีของมีดรุ่นนี้นะครับ เพราะออกแบบมาให้ใช้งานเป็น craft knife นะครับ ซี เค ก็คือ craft knife ทู ก็คือรุ่นที่สองนะครับ แพ็คพวกนี้คือผมซื้อมายังไม่ได้แกะนะครับ แต่ว่าจริงๆ คือมีคนแกะออกมาดูแล้วแหละนะครับ ก็จะเป็นรอยแกะ แพ็คจะมาอย่างนี้เลยนะครับ หน้ากล่องนะครับ หน้าหน้าแพ็คก็จะเขียนไว้เลยว่าเป็นใบมีดหนานะครับ หนึ่งจุดสองมิลลิเมตรนะครับ ค่อนข้างที่จะหนามาก แล้วใบมีดเป็น stainless steel ด้วยนะครับ stainless steel blade OLFA เนี่ยเป็นบริษัทผลิตมีดนะครับของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีดทั้งหมดที่ผลิตผลิตในญี่ปุ่นทั้งตัว housing เองและใบนะครับ มีบางรุ่นผลิตในจีนนะครับ แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นผลิตในญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะครับ มีรุ่นแบบราคาไม่ถึงร้อยบาทตัว เจ็ดแปดสิบ บาท พวกนั้นผลิตในจีนนะครับ แต่พวกนี้ก็พวกนี้ made in Japan หมดเลยนะครับ สิ่งที่เด่นของมีดรุ่นนี้ก็คือใบที่หนามากและใบที่ยาวมากนะครับ ใบคมเนี่ยตัวส่วนคมเนี่ยยาวถึง ห้าสิบห้ามิลลิเมตรหรือว่าห้าเซนติเมตรครึ่งเลยนะครับ แล้วใบก็หนาถึง หนึ่งจุดสอง มม หนามากนะครับ กับคัตเตอร์หรือว่ามีดลักษณะแบบที่ retractable หรือว่าหดเก็บได้เนี่ยค่อนข้างที่จะหนานะครับ ใบมีดกว้าง ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ หน้ากว้าง แล้วก็ใช้ใบมีดอะไหล่รุ่น ซี เค บี ทู นะครับ Craft Knife Blade รุ่นที่รุ่นที่สองนะครับ แล้วอีกอย่างที่เด่นคือเป็น acetone resistant นะครับ ทนต่อน้ำยาล้างเล็บหรือ acetone เป็นสารที่ใช้เป็น solvent นะครับ เช็ดล้างได้นะครับนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนไว้เลยว่ามีดคัตเตอร์ OLFA CK-2 นะครับ บรรจุ หนึ่ง แผงนะครับ ผลิตประเทศญี่ปุ่นใช้ตัดตอนกิ่งไม้นะครับ ก็คือใช้ในด้านการเกษตรอย่างเช่นตัดท่อท่อพลาสติกอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ใช้เหลาไม้เหลาอะไรได้ด้วยนะครับ จริงๆ คือมันเป็น craft knife นะครับ ก็แล้วก็ตัดกิ่งไม้ตอนกิ่งไม้ เพราะใบมีดเนี่ยเป็นสแตนเลสมันไม่ได้เป็นสนิมใช้งานได้นานนะครับ แล้วก็คมมากๆเลย แล้วใบก็ยาวด้วย ด้านหลังจะมีรายละเอียดของการใช้งานนะครับ บอกไว้ว่าใส่ใบมีดยังไงอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมมาเอาให้ดูนะครับ อ่ะโอเค ผมมีอยู่หลายตัวเลยมีดตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นมีดตัวที่ผมใช้อยู่นานแล้วนะครับ น่าจะประมาณ คิดว่าน่าจะประมาณ เจ็ดแปด ปี หรืออาจจะนานกว่านั้นอีกนะครับ ก็ตัวมีดเองก็ทำด้วย stainless steel นะครับ ที่ตัวด้ามทั้งหมดเลยนะครับ โครงสร้างทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นตัวด้ามจับหรือว่าตัวหัวมีดนะครับ ก็เป็นใช้ stainless steel พับขึ้นมานะครับ เหมือนกับเขาใช้เครื่องจักรนะครับ ม้วนพับเหล็กสเตนเลสขึ้นมาให้มันเกิดเป็นโครงสร้างนะครับ แล้วก็จะมีการเจาะช่องตรงกลางนะครับ ซึ่งช่องนี้นะครับออกแบบมานะครับในการใส่กลไกในการล็อกใบมีดนะครับ แล้วก็ใช้ในเรื่องของการยืดใบมีดออกนะครับ โครงสร้างก็เป็นมีดที่แข็งแรงดีนะครับ ใช้เป็น utility ก็ได้สำหรับใครที่เป็นสาย อี ดี ซี นะครับ ชอบพกมีดเล็กๆ ชอบพกไฟฉาย พกปืนกระบอกเล็กๆ conceal carry นี่ก็นี่ก็พกได้นะนะครับ ตัวมีดเองระบบล็อกแน่นหนาดีนะครับ ช่วงแรกๆที่ผมเอามาเนี่ย ผมก็ค่อนข้างที่จะเสียวนะครับกับการใช้งานกลัวมันไหล แต่จริงๆคือมันล็อกแน่นมากนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องของการใช้งานว่ากลัวว่ามีดจะไหลออกมาหรือว่าจะล็อกไม่แน่นนะครับ สบายๆเลยนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามีร่องรอยการใช้งานอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับในวิดีโอนี้ เพราะผมใช้งานมันมานานมากแล้วนะครับ ส่วนหัวมีดนะครับจะเห็นว่ามีการทำลักษณะคือเฉียง ซึ่งตรงนี้จะออกแบบมาให้สามารถที่จะปกป้องใบมีดจากด้านบนเวลาเราออกแรงกดนะครับ กรีดหรือว่าออกแรงเหลานะครับ ตรงนี้ก็ทำให้เราจับมีดอย่างเงี้ยได้นะครับ หรือว่าจะจับอย่างนี้ก็ได้นะครับ ป้องกันสันมีดด้านบนนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเผยให้เห็นเนื้อของคมมีดนะครับ ด้านล่างแล้วสังเกตว่าสเตนเลสนะครับ ตัว housing มันจะหนามากเลยนะครับ แข็งด้วยนะ บีบอย่างนี้ไม่ลงเลยนะครับ แข็งมาก เขาใช้เทคโนโลยีดีมากเลย เป็นการพับขึ้นมานะพับเหล็กเป็นแผ่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นโครงสร้างของตัว body มีดเนี่ยจะแข็งแรงมากนะครับ ด้านนี้จะเขียนไว้ชัดเจนเลยว่า stainless steel นะครับ นะครับ stainless made in Japan นะครับทำในญี่ปุ่น ส่วนด้านนี้ก็จะเขียน OLFA Craft Knife นะครับ มีด craft ของ OLFA ตัวกลไกล็อกนะครับ ตัวนี้ใช้ระบบ wheel lock หรือใช้วงล้อในการล็อกนะครับ ซึ่งวงล้อทำด้วย brass นะครับ เป็นทองเหลืองนะครับ ทั้งตัว rivet นะครับ ตัวแกนกลาง หรือว่าตัว wheel เองก็เป็นทองเหลืองนะครับ เป็น brass เราจะเห็นว่าตรงนี้จะมีการปั๊มให้มันนูนขึ้นมานะครับ รอบๆร่องเนี่ย เห็นไหมฮะ ด้านนี้ก็ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นการออกแบบช่วยในเรื่องของความแข็งแรงในการรับแรงกดทับนะครับ เวลามีอะไรมาทับกระแทกมันเนี่ย ไอสันพวกนี้มันจะช่วยกระจายแรงกดนะทำให้ตัวมีดนะเวลาบีบอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยยุบนะ มันแข็งนะครับ แข็งมากเลย ผมบีบนี่คือยุบตรงปลายปลายนิดเดียวแต่มันก็คืนตัวนะครับ สปริงกลับมานะครับทำให้มีดสามารถที่จะเคลื่อนที่ข้างในได้อย่างง่ายดาย ท้ายนะครับมีรูสำหรับใส่ลายใส่สายคล้องนะครับเป็น lanyard ซึ่งผมก็เอา tactical cord นะครับร้อยไว้นะครับ เป็นเหมือนกับ mark ไว้ว่านี่อันนี้ของผมนะอะไรเงี้ย เพราะหน้าตามันคล้ายกับของคนอื่นนะครับ ส่วนท้ายเราจะเห็นว่ามีบุ๋มๆซึ่งบุ๋มๆตรงนี้นะครับเขาออกแบบมานะครับเพื่อบล็อกไม่ให้ใบมีดถอยหลังมาสุดนะครับ ในกรณีที่เราล็อกไม่แน่น แล้วก็เป็นตัว safety อย่างหนึ่งก็คือเป็นตัวค้ำไม่ให้ตัวท้ายมีดนะครับบุบลงไปมากกว่านี้ด้วยนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไร คราวนี้เราลองมาดูว่าเราจะเปลี่ยนใบมีดยังไงนะครับ ผมทำ lanyard hole ไว้อย่างนี้นะครับ เราลองอ่า เปลี่ยนใบมีดนะครับให้ดูก่อนที่จะไปดูเรื่องของการใช้งาน ตรงนี้มันจะบล็อกใบมีดอยู่นะครับ เปลี่ยนใบมีดทางท้ายนะครับ ก็คือผลักตัวนี้ขึ้นนะครับ แล้วผมก็หมุนวงล้อนะครับ ซึ่งเป็นวงล้อทำด้วยทองเหลืองนะครับ brass นะครับหมุนจนสุดเลยแล้วมันจะถอดวงล้ออย่างนี้ออกมาได้นะครับ เป็นวงล้อทองเหลืองนะครับ แล้วก็มี rivet หรือว่าตัวแกนหมุนนะครับ ตรงนี้จะเป็นแกนหมุนลักษณะก็คือเป็นสกรูนะครับ ขนาดเดียวกับตัวนี้เลย แล้วก็มันจะเป็นแบบแบนๆอย่างเงี้ยครับ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยจะไปขวางตรงร่องนี่ครับทำให้ตัวแกนหมุนมันไม่หมุนนะนะครับ หมุนแค่วงล้อเท่านั้น แล้วเราจะเปลี่ยนใบมีดแล้วก็สไลด์นะครับ ใบมีดออกมาด้านหน้านะครับ หยิบใบมีดออกมา เราจะเห็นว่าตัว housing ก็จะอยู่ของมันอย่างเงี้ยนะครับ เป็นร่อง ซึ่งมีดรุ่นนี้สามารถจะสลับวงล้อนะครับ เราจะใช้ด้านขวาก็ได้นะครับ อยู่ด้านขวาสำหรับคนถนัดซ้ายนะครับ หรือว่าจะอยู่ด้านซ้ายก็ได้สำหรับคนถนัดขวา ก็คือเลื่อนมีดขึ้นมาแล้วก็ใช้นิ้วหมุนนะครับในการล็อก เดี๋ยวผมค่อยแสดงให้ดูว่ามันล็อกยังไงนะครับ ตัวใบมีดนะครับ อย่างที่เห็นเลยในวิดีโอว่าเป็นใบมีดที่มีขนาดใหญ่มาก และเป็น single blade นะครับ เป็น single edge ก็คือเป็นใบมีดที่มีคมอยู่ด้านเดียว ไม่มีด้านบน แล้วก็ไม่มีด้านหลังนะครับ มีรูสำหรับใส่ rivet นะครับ ตรงนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวฮาร์ดแวร์นี้ก็คือจะหมุนหนีบหนีบตัวใบมีดให้อยู่กับตัว housing นี้นะครับ แบบนี้ ใบมีดเป็น stainless steel นะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ แล้วก็ความหนา หนึ่งจุดสอง มม คม ห้าจุดห้า มม แล้วกว้าง ยี่สิบ มม นะครับ เห็นได้ชัดเลยว่า OLFA Stainless Japan นะครับทำในญี่ปุ่น คมมากนะครับ ผมใช้งานตัดพวกพลาสติก belt นะครับ ตัดมาเยอะมากเลยบริเวณปลายนะครับ ก็ยังยังไม่รู้สึกว่ามันคมน้อยลงเลยนะ คมมากนะครับ OLFA จะมี Craft Knife นะครับเป็น OLFA Works นะครับ เป็น Division แยกออกไปอีก เป็นมีดสำหรับใช้งาน outdoor นะครับ ก็มีทำออกมาผมกำลังหาอยู่นะ เป็นใบมีดทรงอย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะมีลักษณะคมมีดที่ต่างกันออกไปอีกนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยถ้ามีโอกาสค่อยมาแนะนำให้ดู เราใส่ใบมีดก็สไลด์กลับเข้าไป ตัว spare ใบมีดเนี่ยจะมีขายนะครับ รู้สึกว่าจะแพ็คหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท มีสองใบนะครับในแพ็ค อย่างสมมุติถ้าผมถนัดขวาใช่ไหม ผมก็ดันตัว rivet กลับเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอานิ้วดักไว้นะครับ แล้วก็หมุนนะครับ อันนี้เข้าไปนะครับ มันก็จะล็อกแล้วนะครับ ดันแค่นี้มันก็จะแน่นแล้วนะครับ ไม่ไม่หมุนละ หมุนยิ่งแน่นก็ไม่ออกนะครับ ใช้งานก็แค่หมุนคลายแล้วก็ดันนะครับ เราสามารถจะปรับความยาวของใบมีดได้ตลอดจนสุดรางเลยนะครับ เวลาเราใช้ผ่าอะไรยาวๆ อย่างเช่นแล่ปลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่างตกปลาอย่างเงี้ย คนตกปลาเขาใช้มีดแล่ปลาใช่ไหม ก็ใช้แล่ปลาได้ หรือว่าใช้เหลาไม้นะครับ ก็ต้องยาวนิดนึงนะครับ เหลาพวกไม้ทำอาวุธทำกับดักทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งเหลาดินสอนะครับ ก็ยาวๆอย่างนี้ได้ แต่ถ้าเกิดใช้แค่ตัดอะไรสั้นๆนะครับ อย่างเช่นตัดกรีดลังกรีดอะไรเงี้ย เปิดกล่องนะครับ ก็แค่สั้นๆแค่นี้ก็พอแล้วหมุนล็อกไว้แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ได้เหมือนกัน ซึ่งใช้งานง่ายมากนะครับ สะดวกมาก เดี๋ยวผมจะลองตัดอย่างอื่นให้ดูบ้างนะครับ ลองตัดพลาสติกดูแล้วกันนะครับ กล่องพลาสติก เป็นพลาสติกเหลือใช้นะ ผมยืดออกมาแค่นี้พอนะครับ เราล็อกใบมีดให้แน่นนะครับ แล้วก็ลองลองกรีดดูนะครับ นะครับก็ขาดนะครับ สบายๆเลย จริงๆไม่ค่อยคมเท่าไหร่แล้วพอผมใช้งานมันมานานแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่มีด safety นะครับ มันเป็นมีดที่แบบต้องบริหารมันเองนะครับ คมนะ คมแล้วก็ยาว ตัวกลไกเนี่ยจะหลวมนิดนึงเวลาเรายืดมีดออกมาสุดแล้วยังไม่ได้ล็อกนะครับ เพราะว่าตัวมีดมันจะมี ให้ตัวได้นะครับ แต่ตัวมีดไม่ไหลออกมาข้างหน้าแน่ๆตราบใดที่ตัวล้อนี่ยังอยู่นะครับ แล้วเวลาเราหมุนแน่นเนี่ยตัวใบมีดก็จะไม่โยกแล้วนะครับ แน่นเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ การใช้งานจริงๆ คือออกแบบมาให้เหลาไม้อะไรพวกนี้ครับ เหลาเหลาไม้ทำกับดักทำ craft งาน craft อะแกะสลักแกะอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ใช้ในงาน outdoor นะครับ เป็นหลักเพราะว่าตัวใบมีดแล้วก็ตัวมีดเองไม่เป็นสนิมนะครับ นี่ก็เป็น craft knife นะครับ ลองตัดกระดาษลังดูบ้างไหม อ่ะนะเป็นกล่องกล่องไฟฉายที่เหลือๆนะครับ ลองกรีดดูนะครับ นะผมไม่ได้ออกแรงอะไรเยอะนะครับ มันไม่ขาดเพราะว่าอะไร เพราะผมไม่ได้ออกแรงเยอะนะครับ เกือบทะลุนะฮะ ผมกรีดเบาๆให้มันจงใจให้มันไม่ทะลุอะไรจริงๆแล้ว ให้เห็นว่าคือถ้าออกแรงกดจริงๆก็ขาดนะครับ ลองดูเนาะ ครับก็ขาดเนาะ อุ้ย ลืมไปลืมลองไอ้แผ่นนั้นอะ เป็นรอยเลย ลืมลองไอ้ cutting board นะครับ เรียบร้อยนะครับ ขาด ทะลุไปข้างล่างเลยนะครับ ลืมไปครับ เพราะตะกี้คือผมจะไม่กรีดให้มันทะลุนะ กลายเป็นเอ้าแรงไปนะครับ นี่ก็เป็น OLFA Craft Knife นะครับ CK-2 นะครับ เป็นตัวสีสแตนเลสทั้งตัวทั้งใบมีดนะครับ ซื้อมาจะมีใบมีดแถมให้หนึ่งใบ แล้วก็ตัวมีดนะครับ มีอยู่สีเดียวแบบเดียวนะครับ ส่วน ซี เค วัน เนี่ยจะเป็นสีดำ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.